สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้มาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 ของฤดูกาลนะครับประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ 2 คู่ แล้วก็คืน Monday Night นะครับคืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคารอีก 1 คู่ 3 คู่ที่เหลือใครเจอใครบ้างแล้วทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลจะฟันธงเป็นอย่างไรไปรับฟังพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ3ทุ่มคืนนี้นอริชซิตี้เปิดบ้านพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ นอริชตอนนี้เป็น1ใน 2 ทีมนะครับนอกจากนิวคาสเซิลก็มีนอริชที่ยังไม่ชนะใครนะครับส่วนสัปดาห์ก่อนมีเบิร์นลี่ด้วยแต่บังเอิญว่าเมื่อคืนเบิร์นลี่นี่ตบเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 นะครับ ก็เหลือนอริชกับนิวคาสเซิลนัดที่แล้วหลายท่านคงจำได้นะครับนอริช10 คน โดนเชลซียำเละเทะนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไป7-0 ส่วนลีดส์ครับไล่ตีเสมอวูฟแฮมตันอย่างสุดมันนะครับ1-1 แล้วก็ต้องบอกว่า เอาจริงๆแล้วทั้งลีดส์ทั้งนอริชก็เคยเจอกันมาก่อนในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับในช่วงหลังๆลีดส์เองก็เพิ่งจะขึ้นชั้นมาฤดูกาลที่แล้วนะครับอยู่รอดปลอดภัยแต่ปีนี้ มาเซโล บิเอลซ่ายัง แก้ไขในเรื่องของปัญหาเกมรับเนี่ยไม่ได้นะครับทำให้ผลงานของลีดส์ยูไนเต็ดไม่ค่อยจะต่อเนื่องนักตอนนี้ก็หล่นมาอยู่อันดับ 18 หลังจากที่เบิร์นลี่ชนะนะครับ ประตูได้ยิงได้ 8 เสีย 16 นะครับสำหรับลีดส์ส่วนนอริชซิตี้ยิงได้ 2 ลูกเสีย 23 เท่ากับนิวคาสเซิลนะครับ เจอกันแบบนี้เดายาก นะครับเดายากเพราะแต่ถ้าดูเรื่องของเกมรุกแน่นอนครับลีดส์ยูไนเต็ดเหนือกว่าส่วนนอริชซิตี้ผมไม่แน่ใจว่า เริ่มเกมในคืนนี้เนี่ยผู้จัดการทีมยังเป็นคนเดิมไหมนะครับก็ต้อง พยายามที่จะเรียกขวัญกำลังใจนะครับกลับมาหลังจากที่ไปแพ้เละเทะมา7-0ต่อเชลซีผมเชื่อว่าคืนนี้ ถ้านอริชจะแพ้คงจะแพ้ในสกอร์ที่ไม่ได้ขาดลอยนะครับแต่สกอร์ที่ผมให้เนี่ยน่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะเป็น1-1 0-0 หรือ2-2ดูจากแนวโน้มเมื่อคืนนี้สกอร์ก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับยิงกันทีมละ2ลูก3ลูก นะครับก็เลยคิดว่าคืนนี้อาจ จะมีสกอร์มโหฬารกับ2ทีม ที่มาจากโซนตกชั้นก็คือนอริชกับลีดผมให้นอริช2ลีดส์2แต่ถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งเบียดชนะ ดูจากกองหน้าดูจากเกมรุกที่ดูจะมีตัวไว้พึ่งพาหน่อยก็ตามก็น่าจะเป็นลีดส์ที่อาจจะเบียดเข้าเส้นชัยไปได้แต่สกอร์เนี่ยสูสีแน่นอนนะครับแต่ว่ามุมมองของแอดมินให้ 2-2 อีกหนึ่งคู่คืนนี้ตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมนะครับแอสตันวิลล่าหลังจากที่บุกไปชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาก็ต้องบอกว่าเหมือนโดนต้องมนต้องคำสาปนะครับสารวันเตี้ยลง ตอนนี้เนี่ยหล่นไปอยู่ถึงอันดับ 15 มี 10 คะแนนนะครับส่วนทางด้านของเวสต์แฮมเอง ก็อยู่อันดับ 4 นะครับ หลังจากเกมนัดที่แล้ว ชนะมาติดๆกันนะครับ ผลงานระยะหลัง ทำให้เวสต์แฮมขึ้นมาอยู่ที่ 4 มีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แค่ 3 แต้ม แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ย ห่างกันถึง 8 ลูกนะครับแมนซิตี้แม้ว่าจะแพ้ 2-0 เมื่อคืนแต่ก็บวกถึง 14 ส่วนเวสต์แฮมบวกแค่ 6 ลูก เจอกับแอสตันวิลล่าชั่วโมงนี้ มองว่า เวสต์แฮมแพ้ยากเวสต์แฮมแพ้ยาก โอกาสที่จะเสมอเนี่ยผมมองไว้มีโอกาสถึง 50% มีโอกาสถึง 50% แล้วก็โอกาสที่เวสต์แฮมจะชนะ ผมดูว่ามีมากกว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมมีมากกว่าเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าแต่แน่นอนครับเกมคืนนี้เล่นที่วิลล่าพาร์คก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของเวสต์แฮมสักเท่าไหร่ที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้ม เพราะฉะนั้นผมฟันธงไปที่แอสตันวิลล่า1เวสต์แฮม1ครับ ไปที่คู่คืนมันเดย์ไนท์วันจันทร์นะครับ เอเวอร์ตันจะยกพลบุกไปเยือนวูฟแฮมตันทอฟฟี่สีน้ำเงินของราฟาเอลเบนิเตสครับ2นัดหลังต้องบอกว่าออกทะเลเหมือนกันนะครับ เพราะว่า แพ้มา 2 นัดติด ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ย5นัดหลังสุด แพ้เกมเดียวนะครับ ส่วน 4 นัดหลังนี่ไม่แพ้ใครเลยชนะ 3 เสมอ 1 ส่วนเอเวอร์ตัน 5 นัดหลังแพ้ไปถึง 3 นะครับ แล้วก็ชนะ 1 เสมอ 1 ทำให้ อันดับเนี่ยรูดลงมาอยู่อันดับ 9 แล้วก็มีคะแนน นำหน้าวูฟแฮมตันอยู่แค่คะแนนเดียวนะครับ อันดับ 9 กับอันดับ 10 12 นะครับสำหรับวูฟแฮมตันเจ้าบ้าน ก็เดี๋ยวต้องมาดู 11 นะครับวูฟแฮมตันเจ้าบ้านอันดับ 11 เอเวอร์ตันทีมเยือนอันดับ 9 เอายังไงดีครับ ดูวูฟแฮมตันเล่นกับลีดส์ ครึ่งแรกเล่นดี ส่วนครึ่งหลังก็ไม่รู้ว่าลีดส์แก้เกมมาดี หรือวูฟแฮมตันเล่น drop ลงไปนะครับ แต่ดูจากเทียบผลงานระยะหลัง ก็ต้องบอกว่าวูฟแฮมตันเป็นทีมที่ดูดีขึ้นนะครับ จากช่วงต้นฤดูกาลที่ผมบอกว่าเกมรุกดูวูบวาบหวือหวาแต่ยิงไม่ค่อยได้นะครับ คือได้เสียวแต่ไม่ค่อยเลี้ยวเข้าประตู ส่วนเอเวอร์ตันเองช่วงต้นดีแต่ช่วงหลังเนี่ยกลับ drop ลงทั้งที่นัดก่อนเนี่ยนะครับได้ริชาร์ลิซอน กลับมาเล่นด้วย แต่กลับแพ้วัตฟอร์ดคาบ้านไปถึง 2-5 เพราะฉะนั้น มองตามนี้แล้วกันนะครับ มองว่า เอเวอร์ตัน อาจจะไม่ชนะ นะครับ อาจจะไม่ชนะวูฟแฮมตันแต่ก็ด้วยความที่ผมมองว่า ราฟาเอลเบนิเตสนะครับ ได้ตัวผู้เล่นอย่างริชาร์ลิซอนกลับมา ก็คงจะต้องไปแก้กันในเรื่องของปัญหาเกมรับนะครับ ว่านัดที่แล้วเนี่ยทำไมเสียประตูเละเทะให้กับวัตฟอร์ดแบบรัวๆ จนสุดท้ายแพ้เละคาบ้านไปนะครับ ดูองค์ประกอบอื่นๆนิดนึงนะครับ เจ้าบ้านวูฟแฮมตันเนี่ยยิงได้ 9 เสีย 9 ส่วนเอเวอร์ตันยิงได้ 15 เสีย 14 ดูแล้วต้องบอกว่าวูฟแฮมตันยิงน้อยแต่ก็เสียน้อยนะครับ เรียกว่า 9 นัดที่ผ่านมาเนี่ย เฉลี่ยยิงนัดละลูก แล้วก็เสียเฉลี่ยนัดละลูก ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยแต่ละนัดก็ถือว่ายิงเยอะ นะครับแต่ประตูเสียก็มีเหมือนกันก็เลยมองว่าน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่สกอร์ อาจจะออกมาเยอะผมให้ วูฟแฮมตัน 2 เอเวอร์ตัน 2 ครับ สรุป 3 คู่แอดมินมองว่าน่าจะแบ่งแต้มกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดมันจะมีคู่ใดคู่หนึ่งที่ ไปจากที่ผมวิเคราะห์หรือว่าไปจากทัศนะของผมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกเจ้าบ้าน ที่อาจจะเบียดเข้าวิน นะครับเจ้าบ้านอาจจะเบียดเข้าวินเนื่องจากเกมเมื่อวันเสาร์เนี่ย เจ้าบ้านชนะทีมเดียวก็คือเบอร์ลี่ ส่วนลิเวอร์พูลเสมอแมนซิตี้แพ้ คือแพ้กันเกือบหมดอ่ะมีแค่เบอร์ลี่ที่เป็นเจ้าบ้านเก็บ3แต้มได้ทีมเดียวเพราะนั้นคืนนี้ วันอาทิตย์กับวันจันทร์ก็น่าจะเป็นคิวของเจ้าบ้านบ้างนะครับแต่ผมมองว่า3คู่โอกาสที่จะออกเสมอกันหมดเลยอ่ะนี่เป็นเพียงทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเท่านั้นนะครับชอบทีมไหนรักทีมไหนก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเอาคืนนี้แอดมินอาจจะไม่ได้พากย์เสียงนะครับเมื่อคืน2คู่ยันดึกเลยก็วันนี้นอนงมพระรามทั้งวันเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ครับจวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับผม